นี่ฮะ รถหน้าหมาครับ Mack Anthem นี่ฮะ Mack รุ่นใหม่นะ หน้าหมา หมาเพชรบูทุกคน หน้าเหมือนหมานะ หมาพันธุ์ดุ Mack ปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคน brand new เลยครับ เพิ่งออกมาได้ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ เอ พี ยู หรือเครื่องปั่นไฟเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใช้จากแบตเตอรี่สี่ลูก สามารถทำงานได้ถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ก็เป็นเวลาพอที่เราจะ reset นอนกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขับรถประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง เพื่อที่จะชาร์จเข้าไปเต็มนะฮะ แต่แบตจะทำการ ตัดอัตโนมัตินะครับ เมื่อแบตอ่อน เอ พี ยู หรือเครื่องปั่นไฟตัวนี้จะ ตัดอัตโนมัติ แล้วก็เงียบด้วยครับ ตัวหนึ่งประมาณ ห้าแสนกว่าบาทกับ หกแสนครับ เฉพาะเนี่ย เครื่อง เครื่อง ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟดิ เครื่องแอร์ที่วิ่งจากแบตเตอรี่อ่ะ แพงนะ เงียบ ประหยัดพื้นที่ โอ้ แจ๋วเลยนะ โอ้ คันนี้เฟรมมีช่วงว่างให้ใส่ของได้เยอะเลย คนนี้ก็ก่อนหน้านี้เขาขับ Mack นะครับ ไม่รู้เขาเอาไป turn หรือว่ามันเป็นรถบริษัทผมก็ไม่รู้นะ น่าจะรถแกเองนี่แหละ จะบอกนะว่า เครื่องคัมมินอ๋อ อ๋อ งี้ก็แจ๋วเลยดิ ดู นี่ระบบเดฟทุกคน ไม่ให้ปล่อยมลพิษเห็นไหม นี่นะ ไอตัวปัญหา <laughs> อืม แต่รถใหม่อยู่ก็โอเค เมื่อกี้เขาว่าซื้อเท่าไหร่ หก หก หกล้านเกือบเจ็ดล้านมั้งทุกคน มือหนึ่ง ยี่ห้อแม็ก แจ๋วอ่ะ ข้างล่างมันโล่งๆนะไม่รู้เนาะ มองเห็นทะลุยันอีกฝั่งเลย ยางมิชลินรอบคันนะ โอ้โห ดอกหนาเตะ รถเพิ่งอายุได้สามอาทิตย์ครับ ยังไม่ถึงเดือนเลย รถหน้าหมา ระบบ ถุงลม โอ้โห ถุงลมก็ยังเป็นหมาเลยทุกคน หมาพิทบู เป็นจานดิสเบรกนะครับ ไม่ใช่ดัมเบรก ยางหน้าก็มิชลิน ฝาครอบก็ American Racing มันก็เข้าใจทำดีไซน์นะ แล้วก็เข้าใจหาเอกลักษณ์ของตัวเองนะ เป็นรูปหมา หน้ามันก็เหมือนหมาจริงๆนะทุกคน โหดๆแบบ ตาเหลี่ยมๆกลมๆเลยดิ